สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Pentaclesstar นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีนะคะสำหรับปีใหม่ไทยสงกรานต์สองห้าหกห้า นะคะ หวังว่าทุกท่านคงได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับคนรักนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ มาอัปเดตพลังงานกันดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ช่วงปีใหม่ไทยนี้นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะเพิ่งผ่านมาหยกๆปีใหม่ไทยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันเลยสำหรับชาวพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ช่วงปีใหม่ไทยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โอ้ ชาวพิจิก คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนาะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หรือเป็นเรื่องการงานของคุณนะคะ คุณมีเรื่องที่อาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรอะ fighting นะคะ หรือว่าคิดค่อนข้างเยอะ ทัศนคติของคุณกับคนรอบข้างอาจจะมีอะไรที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ หรืออาจจะมีการทำงานการแข่งขันในเรื่องการงานของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวพิจิกนะคะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะ ชาวพิจิกคุณอาจจะแบบอืมมีนะคะอะไรที่แบบอาจจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเนาะที่ผ่านมากับคนของคุณนะคะ อาจจะมีคนคุยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณถ้าเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันเนาะก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยแบบตกร่องปล่องชิ้นกันเท่าไหร่ คุยกันแล้วรู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งเนาะเป็นลักษณะของราชาถือดาบอืมชาวพิจิกคนที่มีคนคุยแต่สถานะคือยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าคุณต้องลดเขาเรียกอะไรคะลดอารมณ์ของคุณลงหน่อยนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเย็นชากับคุณหรือว่าอะไรคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าคุณลดทิฐิลงมา คุณอาจจะมีความเข้าใจกันและกันมากขึ้นเนาะตอนนี้คุณกับเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาก็ไม่ค่อยคุยกับคุณ หรือคุณเองคุณก็แบบเหมือนกดโกรธงอนๆเขาไม่อยากจะคุยไม่อยากจะอะไร แต่อยากจะบอกว่าให้ปล่อยใจนิ่งๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองเนาะอย่าเพิ่งแบบว่าใช้อารมณ์มากในช่วงนี้นะ เพราะว่าคนของคุณเองเขาก็อาจจะมีงานที่ต้องคิดหรือว่าทำเนาะไม่ว่าคุณจะคุยกันผ่านโลกโซเชียลหรือว่าคุณจะเจอกันแล้วก็แล้วแต่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนเนี้ยชาวพิจิกคุณอาจจะมีอะไรที่ เขาเรียกอะไรอะตึงๆกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่บอกได้เลยว่ายังไงเดี๋ยวคุณทั้งคู่ก็จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีไพ่ judgment คือการคุยกันน่ะใน relationship ในความสัมพันธ์นะคะ ผู้อ่านอยากจะบอกว่ายังไงก็ต้องมีการที่แบบไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้ว เราสองคนมาจากต่างที่ต่างทางก็ต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจนะคะเข้าเราเข้าใจเขาเขาก็ต้องเข้าใจเราเนาะคือทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจก็ค่อยๆพูดนะคะ มีไพ่ judgment หมายความว่า ถึงคุณจะไม่ชัดเจนไม่คุยกันในตอนนี้เงียบๆใส่กัน แต่บอกได้เลยว่า Wheel of Fortune มายังไงคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมาคุยกันนะคะสำหรับคนคุยที่มีประเด็นเนาะหรือว่าคนมีคู่ก็ได้คนมีแฟนที่มีประเด็นเดี๋ยวคุณก็จะได้กลับมาคุยกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ส่วนคนโสดที่แบบโสดสนิทเลยนะคะ ผู้อ่านมองดูว่าช่วงเนี้ย ยังไงซะ คือคุณเองก็จะอาจจะยุ่งเรื่องกับงานของคุณหรือตัวตนคุณเอง หรือเรื่องในครอบครัวที่มีเรื่องที่จะต้องให้ fighting ทำอะไรเยอะแยะนะคะ กับครอบครัวของคุณหรืองานของคุณอาจจะดูยุ่งอ่ะก่อนปีใหม่มาแล้ว ก่อนปีใหม่ไทยสงกรานต์คุณอาจจะยุ่ง หลังสงกรานต์คุณก็ยุ่ง คุณอาจจะไม่ค่อยได้คิดเรื่องคู่เรื่องเอ่อการแบบที่จะมีแฟนในตอนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณอาจจะเหมือนกับปิดกั้นตัวเองเนาะพอสมควรเลยเนาะคนโสด ผู้อ่านมองว่าคุณอ่ะอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะที่ผ่านมาในในอดีต พอคุณเจอแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอ่ะไม่อยากไปต่อนะคะ ปิดใจอยากจะแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะบล็อกความสัมพันธ์เนาะถ้าคุณคุยกับใครในโซเชียลแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจน โอ๊ยก็เบื่อไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณเจอความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่แบบ ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่ คุณเองก็เลยตั้งกำแพงขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะว่าถ้ายังไม่ดีก็ยังไม่เอาใครละกันก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ อะไรแบบเนี้ยสำหรับชาวพิจิกเนาะแต่บอกได้เลยว่า คุณจะเจอคนเข้ามานะ อืม พลังงานนะคะ judgment เนี่ยยังไงซะ คือก็ไม่โสดนานนะคะ มองว่าพลังงานของคุณหลังปีใหม่เนี่ย น่าจะมีข่าวดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาทางโซเชียลเนาะ เพราะว่าเป็น เป็นเอ่อ King of Swords นะคะ ราชาดาบเนี่ย หมายความว่าคนที่เข้ามาอาจจะมาทางงานก็ได้ หรือว่าอาจจะมาทางโลกโซเชียลเนาะ แล้วก็เขาก็อาจจะมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณทั้งคู่อ่ะอาจจะมีแบบพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจจะมีบุญที่ทำมาร่วมกันเพราะไพ่ไพ่ judgment คือยังไงซะคุณกับเขาก็เคย เจอกันมาแล้วอ่ะในชาติภพที่แล้วถ้าคุณเชื่อเรื่องชาติภพนะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune อ่ะออกมา confirm อีกแรงหนึ่งด้วยว่า ยังไงซะคุณก็จะได้พบคนที่ใช่ ถ้าสำหรับคนที่เจ็บช้ำที่โสดมานานแล้วที่เจอความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ดีแต่บอกได้เลยว่าต่อไปจากเนี้ยคนที่เข้ามานะคะ มีความเป็นแบบเนื้อคู่คุณค่อนข้างสูง เพราะว่าไพ่กงล้อเนี่ยบอกอยู่แล้วชัดเจนว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขาต้องทำบุญสัมพันธ์ร่วมกับคุณมาในชาติปางก่อน เขาถึงมาเจอคุณอีกทีในชาตินี้ ยังไงคุณก็ไม่สามารถเลี่ยงนะตรงนี้ได้นะคะสำหรับชาวพิจิก เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบบูบวาบ หมายถึงว่าไม่ได้เข้ามารวดเร็วอะไร เขาอาจจะแบบว่าแอบมองคุณมานานแล้วนะคะ ในที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าเขาอาจจะแบบว่า เอ่อ มาจากทางโลกโซเชียลนะคะ ก็ขอให้คุณลองสังเกตสังเกตดูได้นะคะ ใครที่แบบเออพูดจากับคุณดีๆนะคะ แล้วคุณมองเขาแล้วรู้สึกว่าถูกชะตาเป็นพิเศษเนี่ย ต้องตาต้องใจเป็นพิเศษ คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่คุณได้ ถ้าคุยแล้วถูกคอด้วยนะคุณต้องรู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกเจอด้วยใช่ไหมคะ แล้วพอยิ่งคุยไปคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ชายคนนี้ถูกชะตาเนาะ อย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่คุณนะคะ สามารถที่จะแบบ เจอคนคนนี้ได้ในเร็ววันนี้พลังงานบอกว่าแบบนั้นนะคะ ตามหน้าไพ่เลยเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ที่โสดมาพักหนึ่งแล้ว ส่วนคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ ชาวพิจิก ผู้อ่านมองว่า หลังสงกรานต์นี้นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีเรื่องนะคะ อะไรที่แบบขัดแย้งกันบ้างเนาะกับคู่รักของคุณหรือแฟนของคุณอาจจะเป็นเรื่องงานนั่นแหละ เพราะว่าอาจจะแบบทำงานแล้วเกิดแบบคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนคุณจะเอาอย่างนี้แฟนคุณจะเอาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แล้วก็เกิดอาการแบบงอนๆกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติแต่ผู้อ่านอยากจะบอกว่าให้ใช้สติให้ใช้แบบความใจเย็นเนาะเวลาคุยกันก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่า ชีวิตคู่มันก็ไม่ง่ายเนาะคือถ้าคุณไม่คุยกันไม่เคลียร์กันให้เข้าใจเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลุกลามเนาะถ้าเกิดว่า ไม่เคลียร์กันนะคะพยายามเคลียร์กันให้จบภายในวันนั้นเนาะเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรนะคะคุณเองอ่ะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณแบบน้อยใจหรืออาจจะโกรธคู่ของคุณนะคะแต่ ไพ่อยากมาเตือนว่าไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรคะ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องงอนไปไม่ว่าถ้าคุณมีเรื่องอะไรกันอยู่นะคะชาวพิจิกเพราะยังไงเสียเนี่ยคุณกับเขาว่าก็เกิดมาเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ judgment บอกแล้วนะคะถ้าคนมีคู่เนาะคุณก็ต้องทำความเข้าใจทำ ทำแบบทำความเข้าใจกับคนของคุณเนาะว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะคะคืออะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางเนาะไพ่ Wheel of Fortune อาจจะบอกว่าถ้าคนที่มีปัญหาอยู่เดี๋ยวมันก็จะเข้าใจกันไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องภายนอกด้วยแล้วเนี่ยยังไงคุณทั้งคู่ก็ต้องกลับมาคุยกันนะคะเพราะคุณทั้งคู่ก็แบบอาจจะอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งแล้วหรืออาจจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยมีปัญหากันเนาะแต่ว่าพอคุยกันเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวมันอาจจะมีอะไรที่ ขัดหูขัดตาขัดใจกันไปบ้างนะคะก็ให้อภัยกันนะคะชีวิตคู่มันจึงจะแบบไปรอดเนาะแต่ไพ่เนี่ยบอกอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวพิจิกว่า คนที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ คนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่คุณคุยอยู่นะคะ เป็นคนที่ใช่นะคะ มีพลังงานของเนื้อคู่ตุนาหงันทีเดียวนะคะสำหรับชาวพิจิก เพราะว่า ไพ่ Judgment กับไพ่ Wheel of Fortune มา confirm เนาะว่าชาวพิจิกเนี่ย คนที่คุยอยู่หรือคนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไร มีรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย คุณทั้งคู่เป็นคู่ที่รักกัน เป็นคู่ที่ทำบุญมาร่วมกันนะคะ อืม ชาวพิจิกนะคะ ก็อย่าใช้อารมณ์เยอะแค่นั้นเอง มาดูนะคะไพ่ Wing of Soul Sister นะคะ อยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับปีใหม่ไทยนี้นะคะ เข้ากับธีมเลยเห็นไหมคะ ไทยๆ มาดูกันเลยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวพิจิกคะ ว้าว Wing of Soul Sister ขอหนึ่งใบค่ะ โอ้ Authenticity is your true beauty เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไพ่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าความงามของคุณน่ะมีอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ คุณมีความสวยงามนะคะ ทุกคนมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็หล่อ คุณก็ งดงาม คุณก็มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่คุณนะคะอยู่กับใครก็ขอให้คุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ พูดจาให้ดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ออกมาจากใจของคุณนะคะ เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะคะ มีเสน่ห์ในแบบของคุณนะคะ แล้วคนอื่นก็จะหลงไหลคุณนะคะ คุณก็จะดึงดูดคนที่ คนที่ใช่นะคะสำหรับคนโสดมาให้คุณ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คู่ของคุณนะคะ ก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยแบบ ตกหลุมรักคุณทุกวันทุกวันเลยนะคะ หรือว่าคนที่แบบ คู่ที่แบบไม่ชัดเจนหรือมีประเด็นอยู่นะคะ การพูดจาของคุณก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะ พูดจาดีๆกับคู่ของคุณนะคะ พยายามอย่าใช้อีโก้ลดอีโก้ลงมาทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะยังไงคู่ของคุณหรือคนของคุณหรือคนที่คนคุยหรือดิวอยู่ เขาก็เห็นคุณค่าในตัวของคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณน่ะมีความงามอยู่แล้วนะคะ จากภายในนะคะ แล้วมันเปล่งประกายออกมาสู่ภายนอกเนาะ เป็นความงามที่แบบ เลอค่า <laughs> ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คือเป็นความมีเสน่ห์นะคะ ในแบบของคุณเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ Love Oracle นะคะ อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวพิจิกบ้างนะคะ ในช่วง ปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะคะ ขอ หนึ่งใบค่ะ โอ้ surrender ไพ่บอกว่า surrender ค่ะ At time we must surrender the old before something new to enter your life. Let go and all will work out. เห็นไหมคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคู่ที่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อะไรที่ยอมได้อภัยให้ได้ก็อภัยกันไปนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าอย่ามีอีโก้ต่อกันมากเกินไปนะคะ กับคู่ของคุณแล้วชีวิตคู่คุณจะได้ราบรื่นนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ความสัมพันธ์โสด ผู้อ่านก็อยากจะบอกว่าตามไพ่อะไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยยอมรับกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ let it go สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บมันไว้ สิ่งที่ดีคุณก็เก็บมันไว้นะคะ อย่าให้สิ่งเก่าๆมาเขาเรียกอะไรคะ บั่นทอนในช่วงปัจจุบันของคุณนะคะ ให้คุณนะ ยอมรับกับ something new สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ทำให้มัน work นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ กับความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะไพ่ Love Oracle อยากจะแนะนำว่าทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ อะไรที่ไม่ดีให้คุณปล่อยวางนะคะ อย่าเอามายึดติดกับสิ่งปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ อืม ณ ปัจจุบันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ให้คุณปล่อยสิ่งเก่าไปให้หมดนะคะ แล้วอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็ทุกอย่างมันจะ work out ก็คือแบบมันจะดีมากเลยนะคะ ขอให้คุณแบบทำมันให้ดีที่สุดอ่ะ อืม แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง อย่าเอาสิ่งเก่าๆนะคะ มา มาปนกับความรู้สึกกับคนในปัจจุบันของคุณ แค่นั้นเองที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ อืม โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นพลังงานนะคะ โดยรวมโดยกว้างโดยทั่วไปของชาวพิจิกช่วงปีใหม่ไทยที่เพิ่งผ่านมานี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับพลังงานที่ดีไปบวกๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และมีความสุขนะคะ ต่อไปจากนี้ทุกๆวันเลยนะคะ และเจอความรักที่ดีสมหวังนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักกันมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ผู้อ่านก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ และถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาก็ขอให้ช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านให้ช่อง Pentacle Star ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย